แค่ฉีดแบบนี้ คุณเห็นมันไหม แค่ฉีดแบบนี้ จากนั้นก็แค่เอาผ้าเช็ดตัวเช็ดออก คุณเคยเห็นมันไหม มันง่ายขนาดนั้น เพียงฉีดแล้วเช็ด ทุกคนลองดูแล้วจะสะอาดทันที เหมือนใหม่เลย
เราคือผู้ผลิตโฟมทำความสะอาดอเนกประสงค์นี้ ร้านเสริมสวยรถยนต์และร้าน 4S ก็ใช้กัน ฉันเป็นซัพพลายเออร์ของพวกเขา ขณะนี้ผู้ผลิตเปิดช่องทางการซื้อสินค้าออนไลน์แล้ว ไม่มีพ่อค้าคนกลางสร้างความแตกต่าง ฉันมักจะไปที่ร้านเพื่อดูแลรักษารถของฉัน แค่ขวดโฟมทำความสะอาดอเนกประสงค์ขวดนี้ ก็ซ่อมแซมและทำความสะอาดรถทั้งคันได้อย่างง่ายดาย อย่าเลือกวัสดุ สามารถใช้ตกแต่งภายในรถยนต์ได้ หนัง พลาสติก เหล็กสามารถทำความสะอาดได้ ฉีดทุกที่ที่มีสิ่งสกปรก สามารถฉีดพ่นได้ทั้งรถ นอกจากนี้ยังใช้งานง่ายมาก แค่ฉีดแบบนี้ รอ 30 วินาทีเพื่อสลายตัว แค่เช็ดด้วยผ้าก็สะอาดแล้ว หากภายในรถของคุณจะได้รับการตกแต่งใหม่ คุณสามารถซื้อกลับได้อย่างมั่นใจ ฉีดพ่นเบาะหนังแผงประตูคอนโซลกลางพวงมาลัยและเข็มขัดได้หมด ไม่มีความเสียหายต่อภายในหรือมือ การบำรุงรักษารถยนต์สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ตอนนี้โรงงานขายตรงรับประกันคุณภาพ กิจกรรมที่แข็งแกร่ง หนึ่งออเดอร์ก็เป็นราคาสวัสดิการเช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องไปที่ร้าน 4S อีกต่อไป และเสียเงินมากๆ อีก ให้คุณขับรถใหม่ทุกวัน คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อตอนนี้